สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีกับ เอฟ ซี ค่ะ น้องหิวน้องเต้ คุณราคาลูกไส้ข่อย มามากินพี่มา เพิ่นน่ะ เพิ่น ฮะน่ะฮะน่ะไปกินไปกินไปกินข้าวพุ่น ไปกินข้าวอย่ามาหมุนมาซนฮะน่ะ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 เลยอ่อนเอาหยังแล้วเพิ่นนี่ เพิ่นเต้นี่มาอ่อนเอาหยังแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่สิเทน้ำให้เบิ้งเออ เบิ้ง น้ำน้ำก็เอามาไว้เพิ่นเป็นกระคูค่ะ เพราะว่า ไปกินนาไปกิน เพราะว่าเพิ่นหิวเพิ่นก็จะได้กินเลย ลูกชายข่อย ต่อโอ้ยเบิ่งกันนะเต้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ให้แม่นั่งแน่ โอ้ยหุ่นไปกินข้าวหุ่นไป ไปกินอาหารกับน้องหุ่น กินกับอาหารกับหิวเด้ออย่ามา ลูกชายข่อย ได้เวลาเกี่ยอาหารแล้วขังไว้ค่ะโอ้ยเต้เอ้ยพุ่นนะ จะเป็นหยัง <laughs> ไปไปไปกินข้าวละมาอ่อนอีหยังแล้วอ่อนอีหยังแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าอยากได้อีหยังเจ้าอยากออกค่ะบ่ ออกมาไหนได้เบิ้งนี่ พุ่นไปกินอาหารพุ่นยาวตีนน้องจมหิว เอาให้กินอย่ากินเอ้ยอย่าจม นายเต้ โอ้ยจะแม่นดูดสิดูดเอาหยังเหรอ หืม พุ่นน่ะ ขังเพิ่นไว้ค่ะบ่ขังไว้บ่ได้ เพิ่นออก เพิ่นออกไปนอกพื้นที่ นี่นายนี่ จนว่าจอยหมด ออกไปแล้วเพิ่นไปติดสาว ติดสาวแล้วบ่ยอมเขามากินข้าวกินอาหาร แม่ต้อยก็เลยได้ขังเพิ่นไว้ คันบ่ขังบ่ได้ค่ะบ่ขังเพิ่นบ่มากินอาหาร ก็เลยเอาอ้ายเพิ่นเข้ามาอยู่เป็นหมู่ค่ะ นี่ คันเอาเขามาขังไว้จั่งซี้เพิ่นก็กินอยู่ได้ค่ะหัวอาหารแต่ว่าถ้า อยู่ข้างนอกนี่เพิ่นสิติดผู้สาว ติดผู้สาวแล้วสิไปลองซองลองซองนำผู้สาวบ่มากินอาหาร แม่ต้อยก็เลยจำเป็นได้ขังไว้โอ้ยอันเท้าอันนี้ก็ได้ยามมันเพิ่นเป็นอีหยัง เพิ่นอยากออกซั่นแล้วเท้านี่ อยากออก ซักโลดเด้ออันแม่น ซักโลดก็ได้แต่ว่าสีเหลืองของอันสีเหลืองเอาซักต่างหากแม่ย่านมันตกสีใส่กัน ได้เวลาให้อาหารลูกชาย ส่วนลูกชายแม่ใหญ่เตี้ยก็อยู่ทางนอกพู้นค่ะ เพราะว่าเอาเขามาขังรวมกันบ่ได้ บ่ถือกัน ตั้งแต่มื้อวานนี้มาแล้วก็ยังสิอั่นกัดกันกับไอ้เต้อยู่ ไอ้เต้เพิ่นฟ้าวแล่นเข้ามาหาเพิ่นสิว่าเป็นหยังแล้วเพิ่นล่ะ หือใส่อั่นอ้าย นี่ ต้องเฮ็ดแนวนี้ค่ะ เพิ่นยังกินอาหาร คันปล่อยไปบ่ได้เลยไปติดผู้สาว บ่ยอมเข้ากรง ลูกชายหล่า ลูกชายหล่า ลูกชายเต้ ไอ้อ้วนเต้ ไอ้อ้วนเต้ <laughs> ไอ้อ้วนเต้ ไอ้อ้วนเต้ อ้วนเต้ หมาเต้ หมาเต้ อะไรอะไรก็ดีเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ เลี้ยงหมาก็ฮักหมา หมาก็รู้จักความฮักเฮาเอาเลยไม่หยังล่ะลูกหึพู้นล่ะจักสิมาอ้อนเอาหยังเด้ไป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 พุ่นยับไปพุ่นไปหาน้องพุ่นละไปหาหิวพุ่นไป เออเดี๋ยวล่ะอ้อนเอาหยังเราฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพ่อใหญ่เต้อย่าเอาตีนลองจุ่มหิวเอาไว้ถ้ากิน <laughs> จอบแต่เสียตีนลงจุ่มเพิ่นล่ะเอาล่ะโอ้ยเป็นหยังบ่เท้านี่ก็ได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะมาดุดดุดดุดอยู่เบิ่งนี่นี่พุ่นไปหาน้องพุ่นไปไปไปอย่ามาเฟียไปขนมันโลนติดแม่นี่หมดแหงสิมานอนซ้ำแหงสิมานอนทะเนืองซ้ำบัดนี้โอ้ยพ่อใหญ่เต้เอ้ยพ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่เต้อ้วนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้หมาเต้อ้วน <laughs> เมื่อวานก็บอกฮุงลมทับข้อบ่จะเดือจะเดือไป <laughs> อะเลยอะเลยไอ้เต้อ้วนไอ้เต้อ้วนก็บอกฮุงลมทับข้อเมื่อวานนี่หึพูดนะลูกชายข่อยอะไรอะไรลูกชายข่อยอะไรอะไรลูกชายแม่อะไรอะไรเป็นแต่หิวคักเนาะแน่อย่าเตียนลงจม <laughs> จอบแต่เสียวตีนลงกับคู่น้ำ <laughs> บัดหน้าเฮาห้องไว้ผันฟังอยู่เอาตีนลงจุ่มจังไดเอามาไว้ให้กินคุณชายคุณชายหิวพุ่นน้องเพิ่นกินแล้วแล้วเพิ่นจังมากินไอ้เต้เอาใส่นี่ไว้ก่อนไอ้หิวเพิ่นมักสิเอาตีนจุ่มแน่แน่อย่าไปเด้อ อย่าไปบ่ให้ออก ออกไปแล้วไปเล่นสาวหาสาว ไปหาสาวแล้วบ่กินข้าวกินน้ำ เบิ่งแมวออกมาไว้ให้ เอาออกมาไกลๆ ไปไปกินกินอิ่มแล้วแม่นบ่ โอ้ยมันเปียกแม่อย่ามาใกล้แม่โอ้ย <laughs> ไปไปมันเปียกมันเปียก มันเปียกเวลามันเปียกไป ออกไปเข้าสิกัดไปติดผู้สาวบัดนี้หมามื้อวานนี่หมาตัวดำๆหุ่มเพิ่น ก็แต่ว่าก็บ่ได้กัดดอกค่ะมันหือใส่กันมันไม่ต่อยก็เลยพยายามแนมเบิ่งอยู่ หมาซุ่มตัวดำๆอยู่ข้าง เฮียนไปนี่ล่ะค่ะ ย่านหมาตัวดำๆลุ่มเพิ่น ก็เลยขังจำเป็นต้องขัง บ่อยากจะขังเพิ่นดอกแต่ว่าจำเป็นต้องขังเพื่อความปลอดภัยของเพิ่น ให้ไอ้เต้มา อยู่เป็นหมู่ น้องแม่นเนี่ยแม่เตี้ยเอาเอายาเสียดมาให้ข่อยนำแน่ <laughs> เอายาเสียด
เอาผู้ใดไปขังแล้วไว้บ้าน แม่น ผู้ใดไปขังแม่ต้อยไว้บ้าน
เอายาเสียดมาให้นำแน่สิมาเสียดให้อัน
ไหนอยู่ไหน
บักเต้ยาเสียดอันอยู่นำบักอันของบักสมคิดนะ
เจ้าเอาไว้ไสกันเด้
เนี่ยข่อยเอาไว้ใส่สัน
โอ้ยหมู่บ้านนี่เอาไปเมียนอยู่ไปไว้ไสค่ะ
โอ้ นั่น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 อยู่ฝาประตูครัวนั่น
ฟ้าประตูโอ้
<laughs> ยามาฉีด ยามาฉีดอันอันเป็นเป็นมันเป็นยาแก้อักเสบจะมาฉีดอันหมองอันนายเต้แล่นไปตำมัน เหล็ก มันอันเต้มันแล่นไปตำเหล็กมันเป็นแผลเอาเอามาฉีดให้มันฉีดได้อยู่
บ่ได้ไล่จักเทียบ่มีผู้เบิ่งเลย
<laughs>
อันนั้นสวัสดีค่ะ ตอนนี้มีผู้มาเพิ่มอีกหนึ่งล่ะค่ะ เบิ่งให้ดีๆนะจ้าว่ามีจักโต
ฮัลโหล
อายาย คอยเอาข้าวเอาน้ำให้ลูกกินนี่ ที่เอายามันกิน
เปิดให้เนี่ย
ฮะ
เปิดให้เนี่ย
แม่เดมา
เดี๋ยวฉีดให้ลูกชายจะให้โอ้ยใจละละ
โอ้ยเนาะ เออเออ
พวนยานะเพิ่นว่าอันสิมาปล่อยเพิ่นได้นั่น
เสียใจนะคะ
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 นานนานเบิ่งเพิ่นสลาดคักบ่เอาตีนคั่วคั่วนั่นเบิ่งเด้อ แม่เตี้ย
โอ้ยอึดหมองอยู่กันเนาะมาอยู่น้ำแบบใจ
เอากะลูกชายเนาะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเมืองนั่นล่ะพี่น้อง
อุ้ยมันคือเป็นแผลใหญ่แท้
ฮะ
มันคือเป็นแผลใหญ่แท้แม่เตี้ย
แล้วลูกเนี่ยที่เขาอี เอาสิเอาหนึ่งเข็ม
มันเป็นโจกส้นได้เหยาลูกชายก็ได้
เด้อ
เอา
ไว้เด้อ
ขังข้างนอกให้เนี่ยเดี๋ยวข้อยก็ออกไปแล้วล่ะ บ่เอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวข้อยก็ออกไปแล้ว อันเพิ่นอยากออกซั่นแล้วบ่ให้ออกเด้อจ้าพู้นน่ะเบิ่งเพิ่นเก่งส่ำใด ออกไปแล้วไปติดสาวบ่ให้ออกเบิ่งตั้งแต่ไอ้เต้ยังบ่ออกนี่ ไอ้เต้นั่งยังอยู่ซื่อ พู้นเพิ่นย่างป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไปมาอยู่พู้น เนาะไอ้เต้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปจับซอย ลูกชายหล่าเด้ บ่ออกเด้อลูกบ่ออก ไอ้เต้บ่ออก เต้อยากออกไปแล่นเล่นแต่ว่าน้องหิวนี่ปล่อยบ่ได้เด็ดขาด <laughs> โอ้ยเต้แหม แต่ว่าเต้เอาเขาง่ายอยู่ดอกค่ะ อุ้ยเต้แม่แล่นต่ำแม่เลยบางหัน เบิ่งเด้ล่ะพี่น้อง แล่นต่ำข่อยออกมาได้เดี๋ยวข่อยเปิดประตูหมาเต้เอ้ย
อ้าว
พอล่ะ แต่ว่าไข่แน่อยู่ดอกไอ้เต้นายเต้เพิ่นเอิ้นง่ายอยู่ นั่นจังซั่นแล้วสมเกียรติ นั่นเพิ่นก็บ่อยู่สมเพิ่นเด้ล่ะ อ้ายออกมาหาสิไปเหือใส่อ้ายเฮ็ดหยัง เจ้าอั่นฉีดให้ลูกเจ้า
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
นำเด้อ
ฉีดแล้ว เรียบร้อย
หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> เธอนั่นออกมาบ่ได้เธอโตอันตราย เพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นยืนเบิ่งหมู่ค่ะพี่น้อง ปล่อยออกมาบ่ได้อีหลีค่ะถ้าปล่อยออกมาแล้วเพิ่นไปติดสาวแล้วบัดนี้ บัดนี้หมาบ่มี บ่มีบ่แม่นว่ามีหมาตัวเดียวไปติดอันผู้สาวบัดหมาหลายตัวบัด ญาติกับผู้สาวกันก็กัดกันซั่นแล้ว
น้ำน้ำเย็น
กัดกันบัดนี้กัดกันเป็นแผล รักษายากเพราะว่านายหิวเพิ่นบ่ทันได้ทำหมัน เพิ่นก็เลยยังอยากติดสาวแหน่อยู่ ให้เพิ่นอยู่ในคอกนั่นดีแล้วค่ะ นายเต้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  ไอ้เต้ เต้เอ้ย เต้ออกไป เดี๋ยวจักหน่อยจังสิเอิ้นไอ้เต้เข้ามาเพราะว่าไอ้เต้นี่ เพิ่นนั่นเว้าง่ายอยู่ค่ะ อันส่วนคุณชายนี่ เอา เอาไปใส่เฮือแม่เตี้ยเอาไปผูกไว้ดินบ่เฮือ
ไม่ของเก่าอยู่แล้ว
ไปะอันไปหม้องเก่าซะ เบิ่งเพิ่นเกลี่ยเขาลูกชายเพิ่นค่ะ
ว่างก่อนแป๊บนึงเอาเอายาให้มันจับบาท จับไว้
ตอนนี้เฮาก็ได้ย้ายสมคิดมาไว้หม้องนี้เนาะค่ะ เพราะว่าสมคิดก็ต้องขังคือกันเด้ค่ะ ถ้าบ่ขังก็สิออกไปเพ่นพ่านออกไปติดหมาแม่ ออกไปติดผู้สาวอีกคือเก่าก็ ก็เลยจำเป็นต้องได้ผูกคือกันค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหมัน ออกไปหาผู้สาวแล้วอยู่ยากค่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ กับน้องน้องน้องหิวน้องเต้น้องสมคิดเนาะค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ